สวัสดีครับวันนี้มาชมบรรยากาศยามเช้าด้วยกันนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับวันนี้เอารถมาวอร์ม รถ DIY นะครับ เดี๋ยวจะขี่ชมสวน ชมสวนยามเช้านะครับ บรรยากาศ ก็ ความหนาวหายไปแล้วครับเหลือแต่ความร้อนล้วนๆครับ ชมดอกไม้บรรยากาศ ฝนตกมา หนึ่งรอบนะครับก็ทำให้ต้นไม้ ชุ่มชื้นไปนะครับ ไปชมมะม่วงกันครับ มาแล้วครับมะม่วง ดกจริงครับ แต่มันจะเป็น ลูก เล็กๆสั้นๆป้อมๆ <laughs> ต้นนี้ติดลูกเดียวนะครับ โอ้3 ลูกอยู่ครับ 3-4 ลูก ให้ดูชะอมครับ เดินออกกำลังกายด้วยแล้วก็วอร์มรถไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย ชะอมไว้ทอดใส่ไข่ ยอดสวยๆเลยนะครับ แกงใส่หน่อไม้ ทอดใส่ไข่นะครับ ก็จะมีดอกไม้ เทียนทองนะครับ ต้นมะขามก็ ไม่มีอึ่งให้ต้มใส่แล้วครับ สวยงามนะครับ ต้นมะขามก็หน้าแล้งเมื่อกี้เกือบตาย ไม่ใช่หน้าแล้งนะร้อนเมื่อกี้นะครับ7 โมงนะครับ แต่ว่าแดดนี่ เริ่ม แรงแล้วนะครับ มะละกอ อันนี้มี คะน้าเคลกับ บ่อปลาบ่อใหม่นะครับอยากโชว์อยากอ้างอยากอวด ก็ต้องปล่อยรถวอร์ม ให้มันวอร์มเครื่องนะครับ มะม่วงมะม่วง ปิดก่อนเสียงมันดัง ครับ มะม่วงมะม่วง แก่แล้วครับเนี่ยเอาไปบ่มก็น่าจะสุกแล้วครับ สวน เอาไปปั่นนะครับ ปั่นเป็นยาสมุนไพร สวนเล็กๆนะครับเอากระถาง ก็มีนิ้วโผล่ ไม่ได้เอา ด้ามจับไม่เอาไม้จับมาครับ โอ้ ดกมากมะม่วง3ฤดู นี่ครับดกมากครับ แต่เวลากินจะเป็นแข็งๆเวลาสุกไม่อร่อยนะครับ เอาไว้กินนอกฤดูกาล อันนี้ สุนัขไว้เฝ้าสวนครับส่วนใหญ่ก็ไล่กัดไก่ไล่รถเนี่ยตัวดีไล่รถ หางยาวๆอันนี้ไล่ไก่ ไปตะคุบไก่เขาเดี๋ยวที่เสียตังค์นั่นแหละ นั่นไงได้ยินเสียงรถหันได้ยินเสียงรถแล้วหันหน้าใส่เลย มาชมสวนผักเล็กๆมะม่วงก็ยังดกเหมือนเดิมนะครับแก้วขมิ้นครับ อันนี้อร่อยครับอันนี้ นั่นไงพูดยังไม่ขาดคำไล่ไก่ซะแล้ว อันนี้ บ่อปลานะครับ ก็ ใส่ปลาหมอนะครับ อันนี้ซาเล้งล็อกนะครับ เราได้ยินกันทุกวันนะครับกรีดยางครับ อันนี้ ที่เป็น ผักพายนะครับที่เป็นต้นการจองเอามาปลูกตรงนี้นะครับ นี่ครับ ใส่ด้วยน้ำขี้วัวขี้ควายปรุงให้มันเป็นปุ๋ยนะครับ กล้วยไม่น่าจะรอดหรอมั้งไม่มีน้ำลดถ้าไม่ลดน้ำตายครับ มะระขี้นก ต้องหานกหาหนูมาอ่อมใส่นะครับ บรรยากาศยามเช้า ชมบรรยากาศยามเช้าด้วยกันนะครับ มะเขือมะละกอมะพร้าว ปลูกอันละนิดอันละนิดนะครับ ปีนี้มะม่วงดกนะครับ ถ้าฤดูหนาวยาวๆมะม่วงลำไยค่อนข้างจะ ติดผลดี ก็ภาคอีสานนะครับ ถ้าเป็นภาคอื่นก็ไม่ มั่นใจแต่ภาคอีสานนี่สังเกตมาหลายรอบแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมนะครับชมบรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปหน้าครับ ไม่ว่าจะเป็นรถคู่ใจรถคันนี้คุ้มมากนะครับผลิตขึ้นมาเอง อัด จะเอาจนล้อไม่หมุนเหมือนอย่างว่านะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ